สำหรับวัตถุดิบในการทำเต้าหู้ทรงเครื่องวันนี้นะคะ ก็มีเต้าหู้ไข่เนาะ มีแป้งชุบทอด มีกระเทียมสับ ขิง หั่น หอมใหญ่หั่น ต้นหอม ผักชีหั่น พริกชี้ฟ้า เห็ดหอม อันนี้ขิง ขิงซอย หมูสับ กุ้งสับ มีน้ำแป้งมันเนาะ ไว้ทำให้ข้นขึ้น แล้วก็เครื่องปรุงมีเหล้าจีน ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ไปทำกันเลยค่ะ เนี่ย เต้าหู้เราก็คลุกแป้งก่อน แล้วค่อยเอาไปทอด โอเคได้แล้ว แล้วก็ใช้กระทะใบเดิมมาแหละขี้เกียจล้าง ร้อนแหละ ใส่กระเทียม ใส่เขียว โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวไหม้ ใส่หอม ใหญ่ เดี๋ยวใส่หมูสับ ใส่น้ำหน่อย ใส่กุ้ง ใส่ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ซอสหอยนางรม เหล้าจีนนิดหน่อย ใส่เห็ดหอม ใส่ต้นหอม เดี๋ยวไหม้ ใส่น้ำหน่อย เดือดแล้วนะ ใส่น้ำแป้งมัน แล้วก็ให้น้ำแป้ง เดือดอีกทีนึง ยังไม่ได้ชิม ใส่น้ำอีกหน่อย ได้แล้ว โอเค ได้แล้วนะ เดี๋ยวไปราด ได้แล้วเดี๋ยวไปราดเต้าหู้ เกือบไหม้โอเคนะได้แล้ว